안녕하세요 พบกับ channel เซราซิโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไม่ได้เล่นแบบแนว พิสูจน์ว่าแม่ผิดหรือพิสูจน์ว่าพ่อผิดหรืออะไรเกี่ยวกับแนวนี้เราก็ไม่ได้เล่นมาเป็นสัก น่าจะนานอยู่นะ โอ้โห หลาย map ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดิเราจะไปเล่นแบบพิสูจน์ว่าแม่ผิดโดยการเป็นประธานบริษัทนะฮะ
แล้วจะเอาแกงที่ไปให้รออยู่
มูด
ข้าวตะกร้า
ถ้าบอกแม่บอกไปดิ
กินเถอะเมื่อคืนแล้วไม่ได้เอาเข้าตู้นั้น
อ่ะ อุ้ย ป่า อี เดี๋ยวคือ เอ๊ะอย่างนี้ อย่างนี้ ฮะ เหมือนแม่จะกดเรานะฮะ เหมือนแม่จะกดเรา กดเรา เพราะอะไรอันนี้เราจะรีบนะ รีบอัด
เป็นผู้บ่าว
ในกระตุกนิดนึงขออภัย
จีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนลานเล่นเป็นหมู่เด็กน้อยโอรุ่นเดียวกันกับอ้ายมันมีหน่อยพวกเดียวกับเด็กหน่อยป.3
อันนี้อัปเดต อ่ะฮะ
ป.4โรงเรียนบ่เคยขาดขี้คร้านก็โทรไปตัวครัวคอยปวดหัวมื้อนี้ขอลาป่วยเจอคุณครูเด้อ
คืออะไร แม่
หัวแต่ขึ้นม
เราผิด
.2 โรงเรียนก็สาวหลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนสาวว่าไอ้เหี่ยวใส่บอนว่าไอ้นอนตื่นสายเบามาก็อยากอายว่าไอ้ใส่แพมเพิดจึงแม่นเพิ่นคัก
อะไร มันคือ ยังไงก่อนนี้คืองง
คือบอรู้ตนข่อยแน่ อยากมีผู้สาวคือกันเดลามาหากันน้องลาอย่าหัวซาคำเพิ่น
อีหยังวะ มันคือแบบอีหยังวะ
เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใจบอแล้วครับ
มันคือแบบอีหยังก่อน
เศร้าใจแล้วครับเศร้าใจแม่เพิ่นแล้วครั
คือ งง
บเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้บอ
อือฮะ เรามาเก็บเงินครับ เก็บเงินครับพี่ เก็บเงินครับพี่
เป็นผู้เบาไม่จีบสาวบ่ทันเป็นเลิกเรียนลานเล่น
พี่ไม่ได้จ่ายเงินมาเป็นปีนะครับพี่
โมลุ่นเดียวกันกับไอายมันมีหน่อยผู้เกี่ยวกับเด็กหน่อยป.3
พี่ครับ เก็บเงินครับ
ป.4โรงเรียนบ่เคยขาดขี้คร้านก็โทรไปตัวครัวคอยปวดหัวมื้อนี้ขอลาป่วยเด้อคุณครูเด้อ
ไหนอัปเกรดอะไรดีนะ
ว่าแต่ขึ้นม.2โรงเรียนก็สาวหลายอยากจีบก็อยากอายย้อนมีแต่คนสาว่าไอ้เงียวใส่บอนว่าไอ้นอนตื่นสายบอกมาก็อยากอายว่าไอ้ใส่แพมเพิดจึงแม่นเพิ่นอาก
อัปเกรดความเร็วแล้วกัน ก็อัปเกรดนี้
คือบอรู้ตนข่อยแน
โอเคอัปเกรดเรียบร้อย
่ อยากมีผู้สาวคือกันเนลามาหากันน้องลาอย่าหัวซาครับเพิ่น
เก็บเงินครับ
เศร้าเหี่ยวแล้วครับเศร้าเหี่ยวใจบอแล้วครับ เศร้าใจแล้วครับเศร้าใจแบมเพิ่นแล้วครับเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้ายบอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้ายบอ อยากมีผู้สาวคือกันเนลามาหากันน้องลาอย่าหัวซาครับเพิ่น
อะไรเนี่ย ภูไทย รสหม่าล่า ภูไทยรสหม่าล่า
เศร้าเหี่ยวแล้วครับ เศร้าเหี่ยวใส่บอลแล้วครับ
คนดูเรากินแต่รสแบบธรรมดาใช่ไหมอันนี้รสออกใหม่อะภูไทยอะรสหม่าล่าไม่เคยแบบเดี๋ยวลองกินดู
เศร้าใส่แล้วครับ เศร้าใส่แบมเพิ่นแล้วครั บ เอาสันบอเอาสันบอมาเป็นแฟนกับไอ้ายบอเอาสันบอเอาสันบอมาเป็น
ว่ามันเป็นยังไง กินแต่รสธรรมดาไงคนดูเราเวลาเราจะกินขนมพวกขนมอย่างเงี้ย เราจะกินขนมแบบธรรมรสธรรมดารสสาหร่ายโนริสาหร่าย รสดั้งเดิม แล้วก็รสไอ้นี่บาร์บีคิว พวกบาร์บีคิวอะไรอย่างงี้
อันนี้คือบัตร
สวัสดีครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมใช่ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างคือผมไม่มีงานทำพี่น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดพูดทำได้
นี่เรารีบอัดนะ ไม่ใช่เลยนะ เดี๋ยวเรารีบไปกิฟเอนดอนอยู่
เนี่ย ขายหอยแล้วยังไม่ขายงานนัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็นแต่ว่ากับหมอเช่นแก้เห็ดแก้ฝีเอาหีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมีแล้วเอาไปผัดแตกแต่ประเทศทุกคนรู้หมดอาหารแบกปูนบก
ห้องใต้ดิน นินจาก่อนห้องใต้ดิน LC บันได ซื้อบันไดขึ้นไป
หมู ละมันกุ้งละมันครึ่งหมูมันกุ้ง
บันไดอยู่ที่
ต้องเก็บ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 ผัดเก็บน้ำมันเก็บผัดเก็บเก็บผัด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 เก็บผัดผัดใช้ผัดกันไหมออก ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องน้อยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงร้อยสำลีหายหวยสำรวยหายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชีชูสีชายลายหีบจุกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี่หีบหีบหายเห็นหีบหีบนี้ผีกันมากมายเห็นหีบลายหายเห็นหีบหีบสีมาหาหนูเห็นหูมาหูมานาหูมีหูนี้เห็นหมูเห็นหมูหันหูนี้หันหนูเห็นหมาหาหมูเห็นหูนี้หายประมาณนี้พี่
เราลงมาข้างล่าง อย่างไว
โอ้เออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่ง
อุ้ยใส่ชุดเข้ากับคริสต์มาส
พัก คนใดนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเรา
ภาษาฝรั่ง
ไม่มีชุดคริสต์มาสอ่ะ
ก็ได้พี่ตะวันออกไปตะวันเลยมาดูมาดูแล้วก็สุดแล้ว
เดี๋ยวเราหาชุดคริสต์มาสแบบฟรีๆดูดิว่ามันจะมีไหม
อ๋อชีซีเชอร์ซีเชอร์เป็นดีซอและซีเนี่ยกันซีหมอพี่ไอ
เออจะไปไหน
โดยมาที่วีไปวีมาเนี่ยได้ปะเบสิกระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะพี่เบสิกชาเขียวความชาวเขาความครับพี่เบสิกโอเคดีเฮียไอเฮียนี่
เก็บเงินครับพี่ เก็บเงินครับพี่
ดีเฮียเดินไปหาเฮียนี่พี่จ้าง
เก็บเงินค่าที่ค่าเช่าที่ครับ
อยู่ในห้องนั่งท่องเล่นฟังเสียงกล้องเด็กก็ดูเด็กทำอย่างนี้ตลอด
ค่าเช่าที่ครับพี่
คู่เก็บจบที่คู่เก็บภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยเป็นไรครับนึงนะครับน้องโอเคป่ะ ไฟ ไฟมันโอ้โห
มีคนเข้ามากี่คนเข้ามาอยู่หนึ่งคน
ไป เตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะ
ไปครับพี่ เก็บเงินครับพี่หมวกพี่สวยนะครับ
โอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่
อยากได้หมวกคริสต์มาสอ่ะ
แน่นะทำงานพร้อมผมไม่เคยจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไปไหนมันก็พร้อมหยุดร้อนสุดร้อนงานร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีดีจะนั่นก็พร้อมเรืออย่ามาฉุดมาทุกภาคเรือยาวจะวันยันวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดชื่อแปดเชื่อจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยถ้าไม่จ้างตอนนี้เขาจะขายบ้างเลยว่างเลยผมสร้างเลยทั้งหมดผมลากว่างเลย จ้างจ้างกดจ้างจ้าง น้อง จ้าง
โอ้เสีย Robux ข้างล่างยังก่อน
อ่ะเซ็นตรงนี้โอ้ยขอบคุณครับนี่เลยได้ครับมาเริ่มงานวันจันทร์ เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อัปเกรดดีกว่า
ไฟ โอ้ไฟ ไฟ ไฟมันลุกมันจะคุกคุกข่าวเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับแบบว่าไปโรงพยาบาล
เฮ้อเฮ้อเฮ้อจับคุมไม่ได้หรอก เอ้ยไม่ดีไม่ใช่สิ ไม่ได้ปล้นหรอกโจร ดูซะก่อนกาดฉัน ฉันตั้งการ์ดมาอย่างดีฉันจ้าง FBI มาเลยนะเว้ย ไม่มีทางหรอก เฮ้ยปิดเธอสวยจัง อะไรลูกมาทำไมลูก ทำไมคะ น้องเดมน้องเดมนางลงน้องเดม อะไร อะไร พ่ออะไร
หวานเนี่ย เรามานั่งอยู่นี่
ก็แม่มานั่งทำไม
กูก็ไม่อาศัยหน้า กูก็ร้อน
ก็เว้นตรงนี้ไปดิ
กูมันเยอะ ได้แล้วนะ กูลืมแล้วน่ะผัก
โอ้
Ass like that, ayy, clap, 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 clap. Young young cash right, I go racks, racks, racks. And shout out go front the back, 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 back.
โอ้ไม่เป็นไรดู
เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยว
มันมีผลมันมีน้ำจิ้มมาให้เรา
กูเริ่มไปจัดกระเป๋าใหม่แม่งชอบมึงแปลกใจทำไมตังกูมันเยอะก่อนเริ่มเกมใหม่ตอนนี้กูจะไม่เป็นแค่ไอ้กระจอกไอ้น้องมึงเจอกูกูว่ามึงควรจะไหว้ก่อนมึงถามถึงความลับโทษทีกูไม่บอกบางเรื่องมึงยังไม่รู้เพราะพ่อมึงยังไม่ได้บอกในตอนกูเหนื่อยล้าจะมีใครมาให้กอดมีอีกหลายคำถามตอนนี้กูยังไม่ได้ตอบ
ยังไม่ได้ตอบที่กูไม่พูดถึงมึงก็เพราะว่ากูน่ะไม่บอกถ้ามึงไม่คิดจะทำกับกูขอร้องมึงอย่ามาทอกเพราะจะทำไม่รอดเป็นกรรมที่มึงได้คลอดเธอคำสอนอยู่บนไม่บอดยายา
ทำไมนางช้าอยู่อ่ะ
I'm so sorry แต่กูไปทำอะไรให้คุณไม่ชอบ You don't worry ก็ไม่ต้องยุ่งกับกูที่บางคำตอบ still make money ถึงตัวหัวทางที่มีมันจะต้นตอบ fuck everybody ที่มันด่ากูแต่ที่ไม่รู้จะกู
Racks on racks on racks
ก็ไม่อยู่กันอยู่สองคนไง
racks on racks on racks
เพื่อไม่คิดจะไป
racks on racks
อันอื่นเลยเหรอ
racks on racks on racks. กูบอกไอ้พวกกระจอกว่าตามกูไม่ได้หรอกในเกมนี้พวกกูมาทำไมพวกมึงยังไม่ออกกูบอกกับตัวกูเองกูยังไม่ยอมโดนค่ายหรอกมึงมองไม่เห็นตามมาพากูไปเลย
ฟุย
โอ้โห
ไม่รู้วันที่31ได้เข้าไปดูเพื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูก่อน เผื่อลิเก ไลฟ์ไม่ได้สัญญาณติดขัด หรือไม่ได้ดูลิเกก็ดูก่อน ว่าฟุยมันไลฟ์เร็วหรือไลฟ์ช้า ถ้าเพื่อนเราไลฟ์ช้าก็จะอาจจะได้ไปดูเพื่อนไลฟ์ก่อนจะไปดูลิเก
มีพลาสติกด้วยแต่ถ้ามันอยู่ไม่ มันหิ้ว
ไม่ทันหรอก
กับหาดทราย
หิ้วไปไหน
ความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉันเป็นเพียงรูปปั้นที่ทนทนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลาอยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหาแต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา ฉันก็จะพอ
แล้วก็รอไปเรื่อย
เพียงตัวฉัน และทิวต้นบางบาง ท่ามกลางก็หนูก็แมวพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มาอยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี
ๆไปทำ <laughs> เข้าไปนอนเหรอ
นี้
ง่วงเหรอ
ตำนานว่า
ตอนที่เราอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ยแมว <laughs> มันมามองหน้าเรา
ตรงนี้
บอกว่าทำอะไรอ่ะ <laughs> อัดคลิปอยู่
นั่งรอเธอที่สมิลาอยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา
ข้างบนจะ
ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มาอยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี
นี่
อีกร้อยปี
จ้างดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้
จะอยู่ตรง
เก็บเงินเร็วๆไง
ว่าโอ้ ว่าโอ้เออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานว่า
ตีอะไรอ่ะ
ว่าโอ้เออฉันนั่ง
จ้างพ่อก็มา
ตรงนี้นานแสนนาน
พูดอะไรอ่ะ
เปรียบเธอเป็นผีตายโหงฉันก็เป็นดังโรงไม้
โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย